ครับสวัสดีครับเกษตรทุเรียนยางปาล์มนะครับ วันนี้ผมก็มาทำอยู่แถว ใกล้ๆกับสนามบินตรังนะครับ ปาล์มแปลงนี้นะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่มาฉีดปุ๋ยน้ำสั่งตัดนะครับ ในช่วงที่ปุ๋ยเม็ดขึ้นราคานะครับ แต่ ปุ๋ยน้ำสั่งตัดนะครับ ที่ผมทำอยู่นะครับ มีโปรแถมนะครับ เพื่อช่วยลดต้นทุนเกษตรกรนะครับ และเป็นปุ๋ยน้ำที่มีคุณภาพด้วยนะครับ มีธาตุอาหารครบ ทั้ง16ธาตุนะครับ ปาล์มแปลงนี้ก็ทำเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ปาล์มแปลงนี้ของครูแซมนะครับ ทำครั้งนี้เป็นครั้งที่สองฉีดนะครับ แปลงนี้นะครับ10 ไร่นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ